คนหญิงมาแล้ว
ชนะว่าบอลไทยน่ะนะ วอลเล่
ไม่คือ
ไม่คือเหรอ
ไม่คือ น้ำเยอะไหมเนี่ย
ไหน อุ้ยน้อย
นักแข่งบาดเจ็บไปสองคนแล้ว
เอาตัว
ยังไม่จบเหรอ
พี่น้องปิ่นพิชยาน่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่า
พบกับช่องยายตุ๋ง Channel ค่ะ
ดูซิดูซิดูซิคะ
ค่ะเดี๋ยวเขาเพิ่ม
วันนี้จะทำขนมจีนน้ำยาป่า
วันนี้จะทำขนมน้ำขนมจีนน้ำยาป่า
ตั้งไว้น้ำให้เดือดก่อนจ้ะ
ตีนไก่
ต้องค้างน้ำกันจ้ะ เดี๋ยวลูกชายสิไปว่านแหอยู่ในสระ
มาเฮ็ดน้ำขนมจีนบ่
แมนไม่ใช่น้ำขนมจีน
คิดว่านะจ๊ะ
อยู่ได้อยู่บ่
คือบะบุเดี๋ยวต้องลองต้องลองเข้าใจว่า
เบิ้งเถอะเบิ้ง
เข้าใจว่าปลาหลายหลายว่าสั่น
ซื้อกระติดแล้วได้เนี่ย
เอออ้ามซื่อๆกันทีละ
ไอไอใส่ซื้อกันติด
โอ้ ยติดสวดเลยแล้ว
เออ ไปลูกลุก
ลอง
come on
ว่ามันว่าย่างซุยกระโดดใจรถเตบาน่ะ
มันใช่ไหมล่ะชุดที่จะลงน้ำอ่ะลูก
โอ้ไม่ได้ลงน้ำ
อ๋อบ่ได้ลงน้ำวานลงซื่อๆแล้วก็ห้าวเอาเป็นบ่
แมนค่ะ
บ่ได้ลงงมเป็นบ่
แมน
ไปสั่นเฮา
โอ้มือนี่ลาบปากสร้างตัวนี้
สร้างเพิ่นกันกิน
ตอนกินออมอะไรนะออมเขียด
อ้อมเขียด
เคียสออมเคียส
ทำแล้วบอกออมแคส
เรียบร้อย
อ๋อ
เรียบร้อยแล้วออมเคียสอันนี้นี่อาหารของเฮา ไปเฮาลูกชายเฮาไหนแหไหนลูก ไป come on
มีม่อนเอิ้น
คือห่อน
ไปหลักเงาะน่ะ
เอาทองม้วนด้วยลูก
ห่อนบ่ ห่อน
อะไรนะมา
บ่ฮ้อนปานใดนั่นล่ะ
มนจินดา
ฮะ ต้องลองด้วยเหรอลูก
บ่บ่บ่ลองดอกบ่ติด
บ่ลงบ่ลองหรอกวานลงไปเลย
บ่ติดก็ห้าวใหม่ตัวเนาะ มันคือตื่นอยู่นะปาวานะ
เฮาก็สิได้ไปนั่งอยู่พุ่นมันห่ม
แต่ง่ายๆ
อ้อมป้อมมันลูกไป เขาสิหาหม่องที่มันเหมาะสมดอกนะ ที่ที่มันเหมาะสมกับลูกเหรอ
น้ำอะไรกันวะ
หืม ต้นกล้วยไง เบิ่งไส้กันสาวแหกันจ้ะ
มันคือไหมอ่ะ มันคือไหมนี่
ก็เติบหนึ่งอยู่
ก็เติบหนึ่งอยู่ว่าสั่น
เขาทำอย่างนี้
แค่ยัง
แล้วก็ เฮ็ดจังซี่
ประมาณนี้แหละ อย่ามาทายข่อยเด้อข่อยสอนซื่อๆ
เอาลองมึงดู <laughs> ลองดูข้อหนิง
ข่อยหาบ่เจอ แล้วก็เพื่ออันนี้นะ มาพาดใส่เฮา
เออ
มาพาดใส่เฮาแล้วก็
<laughs>
แต่ว่าบ่มีแห้งบ่มีแห้งสาดมันดอก
เอาเอาเอาให้ร้านเฮ็ด
แสดงซื่อๆติดสะดุ้งเสือ
สอนสอนเขาซื้อ ว่านให้ก็ได้อยู่
ให้เพิ่นวานให้แล้วค่อยห้าวเอา
ตัวจริง
เอาเอาปลาไปกินเลยมั้งเนี่ย
จ้า
โอ้
ตัวจริงจ้าเพิ่นเจ้าของแหเพิ่นสิมาว่านให้ให้ลูกว่านคือบ่คือดอกย่านสิได้ลงน้ำทั้งแหทั้งคนหมดล่ะ
อืม
ปลาหลายค่ะว่านหัวอาหารไปสิลูก
มามึงนี่ละหนิ
เออ
เออ นี่ละนี่ละ
พอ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 
เออ
มาแล้ว เดี๋ยวมันก็มาสักสิบตัว เราจะมาลุ้นว่าจะได้ไหมปลา
อย่าเสียงดัง <laughs> อย่าเสียงดังปลามันสิหนี
โอ้ วันนี้เนาะ
อยู่ในจานนี่
เอาแล้วเอาแล้ว แม่มึงเอ้ย
หมื่น
ตายแล้วกู ไม่ไม่
เอาไหมจะเอาไหม
แต่ว่ามันได้แหละตัวหนึ่งสองตัวเนี่ย
อ่ะดึงขึ้นมาเบิ้ง
เอาไหมเอาไหมเจ้าสิเปียกได้วันนี้แหเปียกนะ
เป็นเสียง
ไอ้
อุ้ยได้ปลา
ขนาดมาแตกแล้วเนี่ยคุณน่ะ
อุ
อู้สอ้งตัว
ยสองตัว
อุ้ย
ได้อยู่
ปลาอะไรเฮ้ย
เพียนปลา
ปลา
ปลา
ตะเพียน
ตะเพียนลาบลาบ
ตะเพียน ลาบปลาตะเพียน
โอ้ยได้ลาบ
โอ้ตัวใหญ่กว่าของบ้านละเป็ดตัวนี้
ลาบ
ได้สองตัวนั่นตัวหนึ่งได้สองตัว
ได้อยู่ได้อยู่
ปีกว่าตัว
ปลาตะเพียนได้ลาบได้ลาบ
มีคลองมั้ล่ะโดนก็
มันมีน้ำในหน้าได้ป่ะเนี่ย
โอ้งมเอา
โดน
เสร็จล่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ปลาสองตัวโอ้ย
ว่ารอบแรกได้สองตัวจ้า
ถ่ายรูปไปอ่างดาบต้อยสาดาบต้อย
โอ้ต้นมันเด่นเนี่ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวสีห้าวอีกรอบนึง
ปลาจ้ะ
ป้าจอยต้นอะไรเนี่ย
ฮะ ต้นมะกอกจ้ะ
เอาแม่นๆเด้อจ้า
เอาไปทางพุ่นดีกว่านะทางนี้มันตื่นแล้ว
ไปทางพุ่นกับไปสัน
ไปทางตื่น
ไปห้าโค้งไป
ไปจ้า
โอ้
เอ้ยสวยงาม
ย
เบิดสะ
มืออาชีพเลยเนี่ย
เป็นจะได้ปิ้งลายอยู่สนะ
อู้จำนี่ก็ได้น้ำน้ำกินหมอไงได้เนี่ย
ได้เผาได้เผาเนาะ
ได้เผา
มันบ่กายตัวนี้ไปนะที่ว่า กาย
จากบ้าน โอ้ มาแล้ว
ไหนล่ะ
โอ้นั่นน่ะทำทางอยู่ตัวใหญ่ได้น่ะนะโอ
หนึ่งตัว มาแล้วหนึ่งตัว
้ ใช่ ได้เยอะสิมันหนักอ่ะ
หู ยังไม่ได้เห็นตัวปลาอยู่หู
พูดพูดพูด
โอ้
อ๋อคือบ่ได้เนาะบัดเนี่ย ข้างหญ้าบ่
เด้ปลาดุกไงน่ะ
บัดแตก
ได้กุ้งพร้อม
ปลา
ไหน
ได้ปลาดุก
ดุกมาแต่
ล่ะไหนกุ้งไหนกุ้ง
จ้า
เอากุ้งมาปล่อยตอนนั้นไหม
ไหน
ไหน
อันนี้ปลาดุกปลาดุกนาไหมเนี่ย
อยู่ใต้นี่แหละ
แม่นเลยแหละ
ปลาดุกอีอุย
โว้ปิ้งหอมแซ่บขนาดนี้ปิ้ง
อีกจังรอบป่ะจ้า
ขาดเสียซื้อแล้ว
เดี๋ยวเสียชื่อเสียง
โอ้บ่แน่เลย
ไหนๆก็ไหนๆใช่ไหม
เอาหัวอาหารมามาอ่อยมันหน่อยลูก
เออแม่นแม่น
เหยื่อเหรอ
เมื่อกี้เขาพอได้อ้อยหานุ่มอ้อย
มีกุ้งด้วยครับ ตัวหนึ่ง
ในกุ้ง
ใส่
แม่คือบ่
ตีเบื้องผมเห็นคาตาเลย
กุ้งหยัง
โอ้นี่กุ้งเลยเหรอ
กุ้งหรือปลาน้อย
กุ้งกำกาม
กุ้งแม่น้ำ
เดี๋ยวนะ
บ่
เดี๋ยวนะ
ดิ
นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
หงายท้องอยู่
อีหลีน่ะ
นั่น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 
นั่นน่ะ
นี่นี่นี่กุ้งนี่กุ้ง
ไหน
เอาแม่เอาแม่โอ
นี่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 กุ้ง
ว้ายกุ้ง
้
ตาย
นี่กุ้งกุ้งกุ้ง
คันว่าแหทียังติดพักเลยเนี่ย
เออเออเออ
กุ้งเจ้านั่น
กุ้งเอามาปล่อยนะ
ใส่ละฟงออกกุ้ง
เอาหยามาปก
ร้อนจ้าร้อน
อยากออกได้นะ
โอ้ย
ไม่ได้เอาหมวกมาใส่จ้ะ
เป็นตลบเลยได้บ่ตัว ยัดตตุงแม่
กลัวเหรอยังเย็บผิดเลย
อืม
ฮ้อนอ่ะ
แต่ว่าป่าตัวใหญ่นั้นป่าย่างนะบ่อนนี่บุ่มบัมบัมนี่
ปลานิ่ไงเอาแว่นได้
บ่แม่นปลาบึกบ่นี่บ่ปลาบึก
อืมบึกวายครับ
นี่เลย
ยันแม่นอยู่ตัวใหญ่
ผักบุ้ง
ผมคิดว่าสองโลแล้ว
เอาไปซอยกินกับข้าวปุ้นก็ได้
ใหญ่นะบ่อนเป็นน้ำเปื้อนเป็นนะ
เพิ่นมาแก้มืออีกจักรอบเบิ่งว่าสั่น
แกก่อนใจเย็น
ผมว่าสามโลหมดแล้ว
แก้มือ
นี่บ่นี่
นี่ยังนี่ต้นมะไฟป่ะนี่
ยิ่งก็ดีนะ
เอาผักหยังมาลงมันก็กินนะป่า
ยิ่งก็ดีนะวะ
เอาปังมันหลายเนาะ
ซื้อหอยมาปล่อย
เอาผักตบจะว่าลูก
หลุมมันปิ้งปลาตอนมันขดสวงขดเอง
มึงแก่นี่เนาะเอาดิ
จ้าจ้าจ้า
นี่ได้
เอาอีกรอบสุดท้าย
หนึ่งสอง
อู้แตกดิ
นั่นตายยังไงตามบุญมาเลย
ตำแล้วบ่
นี่ตื่นเลยนะเนาะ
อยากตื่นเสียง เสียงคนโหนี่ล่ะ
คือฝนตก
ของไอ้แปรกับมาพี่ของเขาก็ออกไป
เจ้าต้องเฮ็ดตะไคร้ด้วยจ่อย
นี่นี่มองมันออกนะ
ด่างเขียวไหม ฟังดิน
ลูกระวังปลาฟงออกมันฟงออกแล้วเหรอลูก
ปลาเต้นละปลาเต้นละ
ตามนี้นะ ตามนี้
คือคือคืออยู่ใช่ไหมเสียดายปลามันไหลมัน ไปหลายเติบไปได้ในคิดว่านี่ น้ำมันหล่นสระไปละ
แต่ตะครุบเอาอยู่หน้าไอ้แปะพุ่น
เชิญ
ใส่เบ็ดอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
โอ้
โอ้ อุ้ยฝีมือฝีมือ
โอ้กุ้ง กุ้งก็มี
ฝีมืออีหลีอุ้ย
กุ้งกล้ามกราม
เสียงเชียร์
ปลากุ้งตัวบักใหญ่
ปลาคอมาแต่ตายแปรพุ่นล่ะ
ดาบต้อยจะบ่กินจักเทื่อ
ตายเพิ่งได้ปลาคอได้นี่
โอ้แน่นอนเลยมันคอไป
พอดีปน เรียกถวยนี่
ชนแวน
พ่อปนตัวพ่อปน
บัวบัวสะอ่อนกุ้งตัวนี้
โอ้กุ้งให้อีพ่ออันต่อยเบิ่งดูนี่
ถ่ายรูปไปแล้วมั้ง
อีพ่อกุ้งเจ้าน่ะใหญ่ละเด้นี่
โอ้ย
ออกยังไงวะให้
มันคาคอ
กุ้งอ่ะ มีปัญญา เอารสปลาสลิดน่ะนะเอาไปปิ้งกินแซ่บเพื่ออย่างไร
เอาผมดอก ไม่ใช่
ไหนนู่นปลาสลิด
ไหนคุณเข้าใจดูกุ้งสิ
นั่นน่ะ
กุ้งเขาเรียกกุ้งอะไรนะ
กุ้งกำกำ
กุ้งกล้ามกรามปลานิ่นจ้า
เหรอ
กุ้งแม่น้ำ
ปลานินปลานินปลานิน
นี่ละเขาจะเอาไปต้มเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
แมน
สดๆแซ่บ
สดๆเลย
ๆปวดช่วยลุงไหมลูก
ปีนเท่า
ไม่เผาเนาะ
ย่าย่า
อายะอายะ
หยุดหยุดหนูหนูหยุดหยุดหยุด
เอาไม้สลิดอะ
เอาเอาเอา
เอา ปลาสลิดเอามาปล่อยอั่น
อ้วนนะ อ้วนอยู่เนี่ย
อ้วนอ้วนปิ้งแซ่บนี่
ตะพันบุจ้ะนะ
อืม
สลิดสลิด
วานสามบาท
เที่ยวนี้ไม่ขาดทุนไหม
ฮอนแดดก็ย่อมเนาะ
ยอม
ยอมตากแดด
เพิ่นขีนตาดอก
หาเฮาวานบ่ค่อยเก่งเนาะ
อืม เพิ่นขีนตาเฮาดอก
เพราะมันหนักแหนแหนน้อย
จ้าแหมันหนาเจ้าของเพิ่นก็เลย
ไม่เอาล่ะ
กุ้งหนีบ
อาสาสิมาให้
ไอ้กุ้งสองตัว อย่าโดดนะอย่าโดดนะ
โอ้ยตัวนี้
ญาติ
เวลางาม ครับ
สุดยอดมากเลย
พอแล้วเนาะ
จ้าจ้าจ้า
พอแล้ว
พอละจ้า
จ้า
มีเวลาดีมากอันเฮ็ดเฮ็ดไทยเริ่มง่ามเลยเหรอเวลามัน
เออขอบคุณค่ะไว้นี่ล่ะ
จ้า
ไปเลย
เพิ่นสิล่างแหเพิ่นไปเฮา
ไปเราไปจัดการต่อ
ไปลูกถือกระคูไป
เดี๋ยวผมมีมาปวดดอกไว้นี่ละ
โอ้
ไปสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวหนูเอาหอยลงน้ำ
ไปถือคู่ไปลูก
นี่บ่ หอยเน่าวะ
บ่บ่บ่หอยอีหลี
ไป มาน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 
อันไปโลดเดินทุ่งมาเฮ็ดให้
ต้มน้ำต้ม
ต้มปลา
เช็ด สิต้มปลาจ้ะเดี๋ยว ให้ข้อนิ้งไปคั่วปลาก่อน คั่วปลาที่ได้มาเมื่อกี้
เราเราเราเอาเผ็ดพอดีเนาะ
จ้า กะสิใส่พริกพริกแห้ง ใส่เกลือเข้าไปแล้วเมื่อกี้
กระจาย กุญแจเอามา กระจายใส่เป็นไง
บ่บ่พัดบ่
ข้อนี้คั่วปลาแล้วหรือยัง
แล้วแล้ว
แล้วแล้วบ่
มาหาล่มก่อน
หอมแดงกระเทียมกระชาย พริกแห้งลงไปต้ม อุด ปลาข้อนี้
โดดจะโดดโดดโดดปลาลงไป
คั่วแล้วๆโยนลงไปเลยเอาปลาร้ามาใส่ทีนี้นะ
ชุบ มา
พยายามกลุกกลุก
ปลาสดๆจากสระเลย
พอไหม
พอ
เอาพอไว้ก่อน จูแก๊สนะ
มีฝาไหมจ้า
เร่งแก๊สหน่อยยาย
เร่งยังไงเร่งยังไง
เอาที่เคลียร์นะเอาที่เคลียร์นะที่เคลียร์ไป
วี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  โอ้ยอุตส่าห์ซับตั้งแห้ง
ใส่ตีนไก่เข้าไปน้ำจ้า
ใช่ สับตั้งแรงนึกว่ามันจะแข็งที่ไหนได้มันนุ่มนิดเดียว
ใส่จิ้มออมก็ได้
โอ้เดือดดีเนาะง่ายแล้วจ้ามาใส่แก๊สอีหลีแล้วจ้า วังหัน แก๊สหมด <laughs> แก๊สทานหมด
เจอทัน
อยากกินอย่างอื่นละตัว
ก็จะเป็นว่างามเนาะค่ะ
ผักกระซุบกินไม่ดอกนะ
นี่ผักที่กินขนมจีนจ้า
เอาปลาออกแล้ว เอาหอมแดงออกเอาผักพวกนี้ออกใช่ไหมเอาออกหมดเลยแล้วเอามา
จ้ะ ตาม
ตำ
จ้า
หอมเนาะ หอมละ
หอมเครื่องเครื่องเทศ
ไม่ใช่หมูปิ้ง
อุ้ยร้อนจังเลยนะคะ
ร้อนจังเลยนะคะ
ร้อนมือจ้า
นี่หรอ
ร้อนเลย เดี๋ยวค่อยเติมน้ำนะ
ใส่
มีไปล้างมือ
เท้าไก่ลงไป เราต้องพูดเพราะๆเท้าไก่ลงไปค่ะ ปิดฝาด้วยค่ะคอจอย
เดี๋ยวน้ำเหรอ
โอเค ฮอน
เอาแข็งๆก่อนเอาแข็งๆก่อน
เอาคนละข้าง ช่วยจับช่วยจับเอาเลยจ้าสามข้อจะทำตำ
อืม
เอาอันใดให้
ตำน้ำแกงน้ำจีนโอ้ยขั้นขั้นขั้น
กระชาย
ใส่มาหมดเลย
ทำเลยยายตุง
ระวังน้ำเยอะเดี๋ยวมันจิกระเด็นใส่ตายาย
อย่าใส่น้ำนะ
<laughs> อย่าเอาน้ำลงไปเดี๋ยวมันจะฟุ้งใส่ตา
เดี๋ยวได้หลบกันนะ อึ๊บจะ
ถึกเล่าผู้เดียวนั่นล่ะ
น่า
<laughs>
นี่บอกเขาใส่แว่นตา
โอเค
เอา
ไป
ตำยายตุ๋งตำเลยค่ะ
เอาแล้วนะ
เอามันก็จะใจง่าย
สอง
เข้ากับสิ คอหนิงกับคอจอยก็จะแกะปลาแกะปลานิล <laughs>
กดแขนได้เป็น
ปลานิลสดๆจ้าหวานแหเมื่อกี้ได้มาได้ปลานิลจากตัวเมื่อกี้น่ะ สองตัวได้เนาะแล้วก็ได้ปลาได้ปลาขาวหรือปลาตะเพียน
สอง ปลาตะเพียน
เปลี่ยน
ปลาตะเพียนอีกสองแล้วก็ปลาช่อนหนึ่งปลาดุกหนึ่งกุ้งสอง
ปลาช่อนหนึ่ง ใช่
อุดมสมบูรณ์เดี๋ยวมื้อรุ่นเฮาสิพามาหลักป่าข้อจอยอีก
ลากโลน ใหญ่เลิศ
เป็นตะดูดเนอกน้ำของ
ตำตำแบบจริงจังให้ดีนะ
ไหม ดูดจุ๊บจุ๊บคือสิม่วนว่ะ
ใช้สองมือเลยนะ
เห็นมันแหลกๆเด้อ
เออ
ถ้ามีเครื่องปั่นก็ปั่นบรึดแป๊บเดียวได้กิน
อันนี้เราแบบทุ่งนาลูกทุ่งลูกทุ่ง
เฮาอยู่แบบทุ่งนาเฮาก็เลยสิลูกทุ่งจักหน่อยตำเอา
เดี๋ยวบ้านแล้วค่อยสิมีอุปกรณ์พร้อม
แต่ว่าตำเอามันสิได้หอมกว่ากันบ่
อันนี้ แม่น
หอมกว่าปั่นเนาะ มันสิได้อารมณ์มากกว่ากัน
ปั่นปั่นกัน มันสิแหลกแต่ละแบบเพื่อ
มันที่รุ่นเอาเองไหมน่ะ
ฟองมาฮอดพี่นะ
แว่นวนกันเต็มเต็ม
มีของไกลบ่ ให้ลูกย่อ
โอ้
ไปถอยถอยถอย
ใส่ปลาลงไปเลยไหม
ปลาลงไป
เปลี่ยนมือจ้ะ
ตามอีก
เปลี่ยนมือเป็นจาก คุณหนิง
เอาอ้วนแล้วไปทางไหน
รอของน้ำ
ย่างกุ้ง
ตอนนี้เขาอยู่
คือ
ตอนนี้เขาอยู่ใส่เกาะ
เผา
เขาอยู่ย่างกุ้ง
ย่างกุ้งจ้ะ
<laughs> ได้กุ้ง
ว่าไม่
กุ้งแม่น้ำมาสองตัว อันนี้ไม่ใช่กุ้งแม่น้ำกุ้งสา
อันนี้อันนี้มันยังไม่ตายอ่ะต้องขี้ไว้
กุ้งสา
ดิ้งดองดอง
เผากันแบบนี้เลยจ้า
เต้นบ่เต้นบ่เต้นบ่บ่
บ่เกลียเขาลง
เขาเอ่ยเมื่อกี้เหรอเนี่ยไม่ได้เผา
กี้นะ
จี้บอก
นี่นะ
โอ้ป้านี่ก็ตำ
ละเอียดเนียนดีเนาะ
ละเอียดแท้
ฝีมืออีหลี
ฝีมืออีหลี มา
ไปเก็บผักกันค่ะ
เอาไม่ชวนพี่เล็กมาด้วยอ่ะ
เก็บผัก ผักเกษตรนะนะจ๊ะข้าวจอย
ไม่
เนี่ยจะผักเกษตร ที่มันเป็นประมาณนี่แหละแซ่บไอช่วงเนี้ย
ที่มันเป็นเม็ดเนาะ
จ้าเป็นเม็ดเม็ดเนี่ยประมาณนี่แหละแซ่บ มักไผ่มักมันมักอีฉันต่างหาก
ลูกทุ่งขนาดเลย
บ้านทุ่งก็จั่งซี้ล่ะจ้า มักอยู่แบบนี้เนาะเฮาเนาะ
จ้า
เฮามักอยู่แบบนี้ มีความสุขดี เสือเจ้าก็จะเป็นแสบตาโอ้
มาเขียวนะ ดูสิ
<laughs> บูดกาเขียว
เขียวเหนียวซับ
เดี๋ยวนะ ไปไปเก็บผักอะไรนะ
ยอดมะกอก
ยอดมะกอก ยอดผักติ้วค่ะ
เอา
จังซี่บ่
อืม
ยอดจังซี่บ่
ขึ้นอีกต้นหนึ่ง
กินกับข้าวปุ้นแซ่บๆจ้ะยอดผักติ้ว
นู่นอีกต้นหนึ่ง
ไป
มันออกยอดใหม่
อืม
มันออกยอดใหม่ สะท้อนแสงเสือในจักหน่อยเด้อจ้ะ
ผักติ้วอันนี้ ยอดแดงๆ
มันต้นเล็กอยู่
ปลูกให้มันมีทุกอย่างเลยเข้าใจเด้อ
จ้าสามีสามีสามีปลูก
ไปไปใส่พอในมันก็เอามากาไว้
อันใดแปลกๆ
อันนั้นแปลกๆอันนี้มันไปกล้าอนุรักษ์มันไว้
เอามาได้ไปกล้า
ฮะโอ้ยนึกว่าเสียงปลาโดด ยอดมะกอกจ้า
อย่ามากอก
มีจักสามยอดนี่แหละเอามาเหมือนหัน
เอามา
ระวังแมงบงนะเป็นใบสวยๆเป็นใบสวย
บ่มี มันเป็นอันแม่งอัน กินนู่นแหม
ๆบ่
แม่งกินนู่นมักแนวสมๆชอบใบสม
ไหนมาเบิ่งดู
ๆเอามาจากบ้านข้อนหญิงได้นี่ในมันน่ะ
โอ้งามงามงาม
เอาในบักกอกมาจากบ้านข้อนหญิงกินแล้วก็ปลูกขึ้นเฉย
ไปเขาโฮมเฮาฮ้อนฮ้อนฮ้อนแดดมาละ
ว่าไม่ไข่
กุ้งนี่ออกจาก
เอาฉันให้ตัวใหญ่ฉันจะกินตัวเล็ก
มีตัวมีสองตัวแบ่งกันคนละตัวปะหนิงตัวเล็กสิงโตตัวใหญ่
มันตัวใหญ่เลยฮะมันตัวใหญ่ ใครมาวะ
รถช่างทำฟ้า
คนขี้
ใครก็ไปตาม
โอ้
หวานเจี๊ยบ
มันเป็นอร่อยสิ
อืม
ฟินฟินเลย
เออ
มันหอมไหม
หอม
กรอบ
อืม
อร่อยไหม
สดๆจากสวนครับ
สะสะ
เนี่ยมันก็อยู่สวนผมอะ
ไก่
ปลากะตำเสร็จแล้วจ้า ตีนไก่กับเปื่อยละเฮากะสิเอาเครื่องที่ตำมาลงหม้อเลย
เดี๋ยวคุณว่าลูกชิ้นได้ เอาลง ปาดลูกชิ้นใส่ตั้งตั้งหน่อย
ชิ้นก็ต้องปาด
ลูกชิ้นหน่อย
อ๋อ
โคเรโคเร โอ้ขุนดี
เราต้องเติมน้ำอีกด้วยไหม
เติมน้ำอีกมันขุ่นบด
ใส่น้ำเยอะ
น้ำป่นขุนๆจี เติมน้ำหน่อยค่ะ มันแค้นเกินไป อีกจะแก้วนึงกับพ่อเราคุณจ่อย
หาลูกดีๆนะ เอาลูกดีๆ มันมีเยอะเลยลูกดี
นี่ตรงหั่นหอมเป็นท่อนนิ้วนึง
ยัง
ๆหลาย
พอแกงเวลามันแกงเนี่ยแซ่บ
เขาไปกินบักแข้งเขาไปกินเนื้อ
ติ
สิปรุงละจ้าเข้าใจสิปรุงละจ้า ใส่ปลาร้าเข้าไป
เดี๋ยวดังแล้วต้องขอสปอนเซอร์เงินเดือนเด้อ ใจดีให้ บัวค่ะพี่ ขนาด
น้ำตาลตัดนิดหน่อย
น้ำตาลตัดนิดนึงเหรอคะ
จ้ะ
ใส่น้ำตาล
ของไม่เรียนแซ่บแซ่บ
โอเค อันนี้น้ำตาลนะคะเพื่อนๆน้ำตาล
อะไรนี่
อ่าอ่า
ผงพิเศษ
อันนี้แป้งนัวค่ะ
ผงพิเศษ
แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหน่อยแซ่บหน่อยนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลย
หนึ่งช้อนตวง
น้ำปลาไหม
เดี๋ยวชิมมึงจักหน่อยก่อน
อ๋อชิมก่อนอ่ะคนคนคนแล้วก็ชิมชิมชิม
ครับก็สิชิมแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนี่ล่ะ
ชิมรส
อืม
อืมน้ำปลา
เอารสชาติกลางๆไว้ก่อน รสชาติกลางๆไว้ก่อนเดี๋ยวคนอื่น อาจจะว่ามักรสชาติคือเฮา มันเดือดวันนี้เดี๋ยวเราจังใส่ลูกชิ้นปลา
ใส่ลูกชิ้นเข้าไปรอให้มันเดือดก่อนนะคะ
เดือดบุบ
จิ้วบวดแล้วเดือดแล้ว
โน้เดือดแล้วจ้า
เอาลูกชิ้นใส่
สีแดงดีใส่ลูกชิ้นแล้วจ้า
มันจะเผ็ดไหมแม่
ไม่เผ็ดค่ะ
ไม่เผ็ดลูก
ไม่ได้ทำเผ็ด
ไม่ได้ทำเผ็ดเอามือหลดข้อจ่อย
เทถุงรถ
มือละเศร้าโลด
เทถุงล้างสะอาดแล้วล่ะ
แม่น ใส่ลงไปเลยลูกชิ้นปลาค่ะ
มือก็ล้างสะอาด ล้างมือแล้วนะคะ
น้ำเดือดฆ่าเชื้อเหมือนเดิมเลย
ล้างเป็นสิบรอบแล้วละมือค่ะ
กินแต่เฮาดอก
เขาเฮ็ดสะอาดสะอ้านอยู่เห็นว่าก็ได้ จะอยู่ลูกทุ่งจั่งซี้เราก็เฮ็ดสะอาดสะอ้านอยู่
ที่บักลิ้นไหม้ไปฮอดไสแล้วบ่ทันได้เบิ่ง
ขอขวดเหล้าขาว
นอนถ่า
อย่าร้องเพลง
ถ่ายที่ดีบอก
เออ
เอ้า ว่า
<laughs>
ขอโทษนะครับไม่ตั้งใจ
ขณะที่รอ
คั่วปลาเก็บไว้ก่อนจ้า หลายๆตัวเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน
ปลาตัวนี้ไข่ด้วย
ปลาตะเพียนเนาะ
อืม
อุ้ยอย่าเอาไข่มันออกแล้วค่ะ
อืม
โอ้ไข่เต็มท้องเลย
เอาไข่มันไปหมกเนาะเอาไข่มันไปหมก
อืม
อืม
ตุ๊บ
สวรรค์บ้านนาอีหลี
อืม เอาไข่ไปหมกใส่หอม
ร้อนก็ต้องทน
แซ่บน้ำบักคนใส่ผักบักสุดท้ายนี่ละ
โอ้ยว่าอยู่คือสิแม่นอีหลีนี่ล่ะ
ใส่ผักลงไปเลยเบรึบ
เรียบร้อยละ
บึบบึบบึบโอ้ยแซ่บคักบาดที่นี่
อืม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 
ฝีมือสามข้อ สี่ข้อ ข้อตะกล่อง ให้ชิมจากบาทเนี่ยเด้อ
ชิมเอาชิมชิม
ช่วยกันปรุงช่วยกันชิมเหรอ ผู้ใดนั่งเขามาชิม
หนูว่าหนูชิมแซ่บแล้ว หนูชิมแล้ว
ปล่อยเยอะนะบอก
โอเคแซ่บครับแซ่บ
อืม
สีสันก็
เสร็จและจ้าแล้วก็สิปิดแก๊สยกลงละจ้า
สันก็สวยงามน่ากิน ยืนคนตัวคนยืน
เสียงรถใคร
เสียงรถสร้าง
เสร็จแล้วจ้า ขนมจีนน้ำยาป่า ขาไก่ลูกชิ้นปลา
นี่นี่คืออะไรนี่คืออะไร
ขนมจีนอุ้ยผักเยอะมาก
อันนี้คือผักอะไรหรอผักติ้ว
ผักติ้ว
ผักกระถิน
ผักกระถินเก็บจาก
กระถิน
สวนเมื่อกี้
อันนี้คือตะไคร้เอาออก
แตงกวาเก็บมาจากริมโขง
บักทั่วสวนเขาเอง
ผักถั่วสวนเราเอง
โอ้ยของเราทั้งนั้นเลย
อันนี้ผักตลาดนี่ผักตลาดแค่นี้ อันนี้ผักข้าวมืด
ผักขมด
เสร็จแล้วจ้า มึงนี่มือนู่นมือนี่
ขนมจีนน้ำยาป่า
เป็นตาแซ่บคัก
แซ่บอยู่แต่แซ่บอยู่จ้า มาจ้ากินขนมจีนกับยายตุ๋งมาเนี่ยมีขนมจีนตีนไก่ วันนี้มีสามคอด้วยจ้ะสามคอครบสามคอเลยจ้ะ
ครบเซตจ้ามื้อนี้ครบเซต อยู่ไฮ่อยู่สวน มีความสุขคัก
เป็นตาแซ่บป่ะจ้ะ
เป็นตาแซ่บคัก
เอ๊
จ้า คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะจ้า ติดตามสามคอในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามให้เราด้วยนะค
กดแชร์กดติดตาม
บ๊ายบา
ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ย ขออนุญาตไปกินขนมจีนก็ได้ค่ะ
หิว
มาจ้ามากินน้ำจีนอ่ะ
หิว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 เต้
นั่นนะโคกถ้วยปะที